ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือ
เฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนูเฮียบอกว่าอิจฉาหนูมาก อยากให้เฮียมาลองเป็นหนู
ที่ผมรู้สึกว่าลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆอะครับ
องครักษ์เขานะองครักษ์คนเดียวในเรื่อง
ธรรมดาธรรมดา
แล้วคนธรรมดามาอยู่ตรงไหน
คนธรรมดาคนธรรมดาคนธรรมดาแต่เร้าใจใช่เราเป็นเด็กน่ารัก
ส่งหน้า
ชุดชุด
พูดตามหนูพูดตามหนู
ชุดส่งหน้า
เขาพร้อมแล้ว
หน้าส่งผม
หน้าส่งผม
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner
เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนะคะ
ครับผม
เป็นไงคะแฟนๆมาให้
ยิ่งใหญ่อลังการสมคำล่ำลือครับผมก็ ขอบคุณทุกคนมากฮะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพวกเราทุกคนนะครับผมทีมข้ามฟ้าเคียงเธอนะครับผมทางหน้าจอด้วยในวันนี้นะครับผม
ใช่เปิดประเทศเอมารีอย่างเป็นทางการแล้ว วันนี้ทุกคนแต่งตัวเป็นเจ้าหญิงเจ้าชายที่เช่าวังเพียบเลย รู้สึกว่าชอบ ขอบคุณที่ทุกคนมาหา แล้วก็ขอบคุณทีมหน้าจอทุกคนด้วยครับ แต่ตอนนี้รู้สึกว่าข้างหลังอันเนี้ยเวอร์ที่สุดที่เคยสัมมาแล้วเป็น back ที่เวอร์ที่สุด
เราจะเอาไปตั้งบ้านไม่ได้
หนูอยากสัมกับ back นี้ทุกงาน
detail มาก
แต่หนูต้องยกไปเองนะพี่ออฟบอกว่าหนูจะสั่งไหม
โอ้
มา
ช่วยยกหน่อย ช่วยยกหน่อยมันสวย
ไม่ใช่แค่แบบปากเฉิบแต่ละคนก็ไม่ธรรมดาอ่ะขอฝั่งนู้นก่อน
ครับ
คุณยังไงคะคุณจิมมี่
ชอบชุดมากเลยครับ
เออ
เอาจริงๆเรารู้สึกว่า
ต้องใส่ออกจากบ้านทุกวันได้
จริงๆอยากขอซื้อไว้เลยอะแล้วเราจะแบบทำเป็นตู้โชว์ไว้อะเออด้วยความที่ผมรู้สึกว่าลงทุนกับทุกๆอย่างจริงๆอะครับ แล้วมันกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันได้ถูกมองเห็นได้ถูกลงรายละเอียดขึ้นมา มันกลายเป็นว่าทุกอย่างมันออกมาตามที่เราคิดว่ามันจะออกมาดีหมดเลยครับกับซีรีส์เรื่องนี้ ดีใจมากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในซีรีส์เรื่องนี้
เมื่อกี้พี่ออฟบอกว่าคือคือตัดใหม่หมด
ใช่ใช่ใช่
ใหม่หมด
อืม
ก็ตอนที่จำได้ว่าตอนแรกๆที่เราเข้ามาในการถ่ายทำอะครับ แล้วเราก็มองไปที่ราวตากราวที่ราวตากผ้า ราวที่วาง
คือซัก
ราวที่แขวนผ้าไว้อะแล้วเราก็ยืนมองอยู่พักหนึ่งว่าโหเออ
เออเออ
ไม่ธรรมดาแน่นอนเลยอะ
อยากมีความรู้สึกนั้นบ้างของผมโอ้สองสามตัวเอง
ใส่วนไป
ใส่อยู่ไม่กี่ชุด
ไปวนไป
โอมล่ะครับ
ครับผมชุดโอมล่ะก็ present อะไรดีล่ะก็ก็เป็นองครักษ์เขานะครับผมก็จะมีแบบ
องครักษ์เขาเหรอ
เป็นเป็น
เป็นคนสนิท
สนิทละกัน คือคือจะเป็นองครักษ์คนเดียวในเรื่ององครักษ์คนเดียวในเรื่อง
เออ
อันนี้รักกันเองปะคะ
แป๊บนึง
อ่าโอเค
มุกเขาอ่ะเราจะเอามาใช้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ครับ
เออ
ต้องขอแก้ตัวว่าเป็นแค่คนสนิทเฉยๆเราเราไม่ได้รักใครที่จะมากขนาดที่จะไปเป็นองครักษ์เขาขนาดนั้น
อ่า
ไม่รักหรอ
ครับครับ
เฮ้ย
เรา
ในเรื่องใช่ไหมเออ
ในเรื่อง
ในเรื่องใช่ไหม
ไม่แต่ว่าเราผมผ่ามาไม่ได้ไง
ครับ
ใช่
แล้วนอกเรื่องเหรอคะ
รักครับผมรักครับ
ครับ
รักทุกคนครับ
นอกเรื่องครับ
ก็ไม่ค่อยผงผางเท่าไหร่นะครับผมก็นี่
รู้แต่ชุดสวยมาก คือแบบชุดมันส่งหน้ามากเลยอ่ะ
อ่ะเราลอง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 
อะไรนะ
เราลองเราชมเรา
ชุดส่งหน้า
ชุดชุด
พูดตามหนูพูดตามหนู
ชุดส่งหน้า
เขาพร้อมแล้วเขา
หน้าส่งผม
หน้าส่งผม
ผมส่ง inner
ผมส่ง inner อ่ะหนูพูดเลย
อิน ดูคิดไม่ออกเหมือนกัน
ขอบคุณนะนุนิวก็นั่นแหละครับก็ชอบทุกชุดที่ใส่ในเรื่องเลย ก็ต้องไปดูว่าแต่ละคนจะได้ใส่ชุดอะไรกันบ้างนะครับผมแต่ว่าแอบเมาท์ได้ไหมแบบคือชอบชุดน้องพีชที่สุดในเรื่องเลยครับคือแต่ละชุดคือ แบกสุ่มไก่
ชุดไหนนะอ๋อน้อง
แบกสุ่มไก่
น้องคริส
น้องคริส
โอ้โห
พอ
สุ่มไก่
พอเป็นชุดผู้หญิงปุ๊บเขาก็เลยแบบจัดเต็มได้ไง
ใช่
ก็น้องคริสที่อยู่อยู่เมืองฟีนิกซ์เมืองอะไรนะ เดี๋ยวนะ ขอโทษที
ทวิช
ทวิชเมธา
วิช
ผมว่าเอาจริงๆนะ น่าจะเป็นชุดที่น่าจะเต็มแล้วก็สวยในทุกๆซีนของน้องคริสอะเพราะว่าพอเป็นผู้หญิงปุ๊บเขาใส่ได้แบบเต็มที่มาก
รอดู
รอดูรอดู
พี่ซีล่ะคะ
ครับ
รักจุดคุณยังไงบ้างคะในเรื่อง
สีดำแน่นอนฮะ
หุ่นเหินจะต้องแบบ save ไว้
หุ่นก็ไม่ได้โชว์หรอกเราใส่เสื้อผ้า ใช่เราเป็นองครักษ์
หมายถึงมันหมายถึงชุดแบบว่ามันต้องเออเป๊ะเป๊ะ
อ๋อต้องใช่ครับต้อง
พอดี
ต้องเป๊ะอะต้องพอดีครับเพราะว่าเป็นคนแบบระเบียบครับผมใช่ก็มีอยู่ไม่กี่ชุดจริง ๆ แต่ก็ดีใจฮะที่มีแบบว่าหลายชุดเพราะรู้สึกว่าวิชาหนูทุกครั้งในการเปลี่ยนชุด เพราะว่าชุดหนูก็ใส่ยากแล้วก็มันแบบมีหลาย layer มากแล้ว detail มันเยอะมากอะไรเงี้ยครับก็อิจฉาเขา
เออเราอยากได้ใส่ใส่ใครอ่ะ
อยาก อะไรนะฮะ
ถ้าเลือกได้เราอยากใส่
ผมขอทีมสไตลิสต์แบบว่าขอชุดแบบองครักษ์เป็นสีแดงสีเขียวอย่างงี้ไม่ได้หรออะไรเงี้ย
มาใส่ชุดหนูไหมล่ะ
ชุดหนูใส่ไม่ได้
จะได้แบบ
ถ้าเฮียใส่ชุดหนูเสียเลยนะ
แน่นๆอ่ะยังจะยัดไม่เข้า กล้าม
ไม่เข้า
ติดกล้าม
อืมก็คือแบบว่าเรื่องชุดพี่ซีนี่ก็จะเป็นปัญหา
อ๋อไม่มีปัญหาฮะมีไม่กี่ชุดฮะ
เออเพราะว่ามีบางฉากที่ไม่ต้องใช้ชุดด้วย
ใช่ บางฉากเราใช้ครับใช้ทุกชุด
ไม่รู้อะไรเลย
อุ้ย
วาย
ใช้ทุกชุดฮะใช้ทุกชุด
ซีนอะไรนะ
น้องนิวล่ะคะเออ
อ๋อเฮียบอกว่าอยากอิจฉาหนูเฮียบอกว่าอิจฉาหนูมาก อยากให้เฮียมาลองเป็นหนูแล้วจะรู้ว่าเปลี่ยนชุดมันเหนื่อยมาก
ใช่วันนี้หนูผอมเพราะว่าชุด แอล เอส เพราะว่าชุด
ไม่คือชุดมันต้องพอดีแล้วมันต้องหุ่นต้องเสียอย่างงี้ แล้วเวลาใส่ก็ไม่ได้ง่าย บางทีแบบรายละเอียดเยอะต้องจิกตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นคือเยอะแล้วก็ยืนใส่นานมาก ช่วงแรกๆคือแบบยืนแล้วก็ เหมือนเป็นตุ๊กตาให้พี่ๆแต่งตัวอย่างเงี้ยครับ ใช่หมดเวลากับการแต่งตัวเยอะพอสมควรแต่ว่าออกมาสวยทุกชุดชอบทุกชุดเลย ชอบชุดส่วนใหญ่จะแบบโชว์หุ่น โชว์หุ่นแทบทุกชุดเลยครับชอบมาก
ชุดสวยชุดสวย
อ่ะแล้วคนล่ะ
คนก็สวยครับผม
เออสบายใจนะ
ให้ให้วันหนึ่งให้วันหนึ่ง
โอเค
ให้วันหนึ่ง
โอเค
ให้นะครับ ชมทุกวันชมทุกวันเดี๋ยวเขาก็คิดว่าไม่จริงใจอ่ะจริง
เออ
ใครจะไปชมว่าสวยทุกวันน่าหนูใช่ปะ
ไม่ต้องชมก็ได้ ถ้าไม่มีใครชมหนูก็ชมตัวเอง
เออ
แต่ว่าคือ
เออชมตัวเองทุกวัน
ก็สู้อากาศเหมือนกันนะคะหรือว่าตอนถ่ายทำก็คือสู้อากาศประเทศไทยมาก
อ๋อชุดใช่ไหมจะมีบางชุดแบบสมมติงานเป็นงานพิธีใหญ่ ๆ ในเรื่องเงี้ยก็จะมีเอ่อที่ไหล่ที่หนาๆและหนักมาก <laughs> ต้องแบกไปด้วย <laughs> ซึ่งเออก็ร้อนด้วยก็มีร้อนบ้าง แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วด้วยความที่เอมารีจริง ๆ ไม่ใช่เมืองหนาวเป็นเมืองที่แบบอากาศปกติคล้ายๆไทยอาจจะเย็นกว่านิดหน่อย ใช่ครับก็เลยเป็นชุดที่เอ่อไม่ได้หนาเป็น feel บางๆ แต่ว่า detail เยอะ
เออเออสบายแค่ต้องรักษาหุ่นตลอด
แต่เราต้องรักษาหุ่นตลอด เพราะว่าบางทีเอ่ออ้วนขึ้นน่ะใส่แล้วมันแน่นน่ะกางเกงอ่ะ มีจริง ๆ นะ เพราะว่าถ่ายไปห้าสิบกว่าคิวแล้วเขาก็มีอ้วนบ้างผอมบ้าง ต้องคงหุ่นแบบนี้ไว้ตลอดไม่งั้นใส่ไม่ได้ครับ
แล้วข้าวกล่องก็อร่อยอร่อย
กินแซด
เอออร่อย
กินแซดเลย
นิวกินแซดเลย
อ่ะ
ปลาร้าทอด
เจอะค่ะเมื่อกี้พูดมาเป็นทีอะไรนะไม่เป็นไรนะ
อะไรนะ
เป็นคนธรรมดาเหรอ
เป็นคนธรรมดาเป็นคนธรรมดา
แต่คนธรรมดามาอยู่คุ้มไหม
คนธรรมดาคนธรรมดาคนธรรมดาแต่เร้าใจ
ชอบมากเป็นคนธรรมดาแต่เมืองมีงานลิน
ไม่แต่ว่าจริงๆก็ในเรื่องก็คือเราก็จะถ้าใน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 ตัวแทนหลังก็อาจจะเป็นคนธรรมดาคนเดียวจริง ๆ ซึ่งเรารู้สึกว่าจริงๆแล้วแอบเป็นข้อดีตอนถ่ายทำเลยชุดก็คือข้างในก็จะเป็นเสื้อยืดขาว
สบายๆ
แล้วก็แล้วก็เปลี่ยนแค่ข้างในอะไรอย่างเงี้ย ก็รู้สึกว่ามันเป็นชุดที่ค่อนข้างสบายใช่แต่ว่าก็มันก็ detail นะมันก็มี detail เหมือนกัน มันไม่ใช่ว่าแบบว่านิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพอใส่ออกมาแล้วคนมันดูดีใส่มันก็ดูดีครับผมใช่ไหมใช่ใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คนประเทศนี้ดูดีทุกคน
วันนี้ต้องออโต้ตอบให้อยู่แล้ว
แต่เมื่อกี้ไม่เห็นตอบเลย
เออ
เขาไม่ได้ถาม
งั้นเราลองถาม
เอาถามเลย
หนูเราถามเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้ไหม
ผมใส่แล้วเป็นไง
น่ารัก
ก็
ฮะ
ไปหนึ่ง
เมื่อกี้เรายังตอบในแค่สวยเลยเอออ่ะพี่เนทล่ะคะ
ครับผมของผมก็จะบอกว่าชุดผมอาจจะแบบไม่ค่อยเหมือนคนอื่นเท่าไหร่เพราะว่าผมมาจากประเทศ
บูจา
ประเทศบูจาครับไม่ใช่ประเทศอเมริกาแต่ว่าผมรู้สึกว่าผมเนี่ยผมชอบเอมารีมากๆ
เออ
ใช่
ชอบอะไรอะคะ
ชอบอะไรเลยในนั้น ชอบชอบเมืองมีนานครินทร์ครับผมใช่เพราะว่าเอ่อต้องไปติดตามดูในซีรีส์ครับผมใช่เพราะว่าจริงๆจะบอกว่ามีนานครินทร์ก็คือเหมือนกับเป็นตัวแทนของเมืองทะเลแล้วกันครับผมใช่ เพราะว่า อันนี้ไม่มีใครมาจากมีนานาครินทร์เลยนอกจากเจเจ
อืม
ใช่
ก็เลยชอบเป็นพิเศษเนาะ
ชอบผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้วครับผมชอบเล่นน้ำ
น้องเนทชอบเล่นน้ำใช่
แต่ว่า ชุดของผมก็เหมือนพี่ๆทุกคนเลยที่บอกว่าเหมือนกับมันจะรักมากครับผมใช่ เพราะว่าเวลากินข้าวผมก็รู้สึกว่า คือผมกินข้าวกับพี่ตีพี่ตีก็จะปลด ปลดกระดุมตลอดใช่
มันแน่นนะ
เออ
แน่นเหมือนกัน
แน่นจริง
แต่มันแน่นจริงๆเพราะว่าเหมือนกับ
แน่น
ตรงพวกตรงเสื้อพวกเรามันต้องเหมือนกับรัดรูปอย่างเงี้ยครับใช่ก็รู้สึกว่าเออมันแบบ ถึงแม้ว่าอาหารจะอร่อยแต่เราก็ต้องแบบควบคุมอาหารด้วยครับ
น่าแล้วแฟนๆจะได้ชม วันนี้
ครับ
ปลอดภัยใช่ไหมคะอ่าฝากแฟนๆนิดนึงว่าแบบชมแล้วยังไงมีชมกันได้แล้วค่อยไปดูพร้อมกัน
อืม ใช่ครับ วันนี้ก็มาดู อี พี หนึ่ง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์พร้อมๆกันนะครับ หลายพันคนเลย ซึ่งตอนนี้ผมก็ตื่นเต้นมาก เพราะว่ายังไม่เห็นอะไรเหมือนกัน ก็ช่วงแรกๆเกริ่นไว้ก่อนว่าอาจจะยังไม่ได้เข้าวังตามที่ทุกคนคิดไว้ ซึ่งทุกคนที่อ่านนิยายก็น่าจะรู้นะครับ ก็มารอดูซีรีส์พร้อมกันละกันคืนนี้ แล้วก็ใครที่ดูวันนี้แล้วเนี่ย เอาไป spoil ข้างนอกได้ไหมนะ
อย่าดีกว่า
อย่าหรอ
เก็บไว้ดีกว่า
อาจจะพูดถึงได้บ้างแต่ว่า
พูดถึงพูดถึงกันได้แต่คนที่อยากหลบ spoil ก็อย่าเข้าแท็ก
อ๋อใช่ใครที่แบบอยากหลบ spoil ก็เอ่ออย่าเข้าแท็กละกัน
เป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มได้เนาะ
ใช่แบบ
นะจิมคุยกันได้อยากฟัง
บรรยายความสวยงามอะไรได้ครับใช่แต่ว่าในเรื่องของเนื้อเรื่องก็อาจจะเก็บเก็บไว้บ้าง
อืม
แล้วก็ไปรอดูพร้อมกันวันที่สามพฤษภาคม
ใช่ครับ วันนี้ทุกคนก็จะได้ดู อี พี ศูนย์ด้วยนะครับ ผมมีการเล่าเรื่องด้วยนะครับของตัวละคร ซึ่งที่จริงอ่ะผมแอบเห็น intro มาแล้ว ก่อนเข้าเรื่องมันจะมี intro ใช่ไหมทุกคน intro อลังการมากเขาเขาเรียกว่าอะไร intro แหละ
intro
ก่อนที่เข้าซีรีส์อะมันจะมี ซี จี อะไรแบบว่าอลังคงอลังการมาก
เป็นเกริ่นใช่ไหม
ผมมาชอบสิ่งนั้นมาก เป็นเกริ่นก่อนเข้าเรื่องจริง
ไม่เห็นแล้วว่าก็
เจ้าของค่าย กลับมาเป็นเจ้าของค่ายแล้ว ออกไปแล้วกลับมา
ไปดูอยู่คนเดียวเลย
ดูแค่นิดเดียวดูแค่นิดเดียวหนึ่งครับผมก็ฝากด้วยก็เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มากนะครับผมอลังการสมการรอคอยก็อยากให้ทุกคนแบบติดตาม แล้วก็เล่น X ได้เล่นเทรนได้ตลอดเวลาเลยนะครับส่วนไปก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอแล้วก็นักแสดงทุกท่านแล้วก็นักแสดง ทุกท่านแบบรุ่นใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ผมก็ฝากด้วยรับรองว่าสนุกแน่นอนนะครับ
โอเค
ฝากอะไรไหม
เรียบร้อยแล้ว
ฝากก่อนฝากช่องไหนหนูช่องไหนที่ไหน
อ๋อ
เออ
แล้วไปดูพร้อมกันวันที่ สาม พฤษภาคมนะครับ ทางช่องวัน สามสิบเอ็ด เอช ดี เวลา สามทุ่มครึ่ง และเอ่อเวอร์ชันออนไลน์แบบ uncut ทางแอป ไอ ซี
ครับผมสี่ทุ่มครึ่งครับ
โอเคค่ะ insert ค่ะ
มันขโมยเปิดดิ
ใช่
มันมันขึ้นไปตรงนี้แต่ว่า
ได้เลยเลยใช่
หาไม่รู้หาวันคอ
ขอบคุณค่ะหนึ่งสองสามค่ะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม โลกโอเค
เป็นเจ้าชายเขาทำท่านี้กันไหมอ่ะ
หมดเลยค่ะ